สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรูปนะครับโดยใช้ Photoshop วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Spot Healing Brush Tool นะครับ ก็คือเครื่องมือที่เป็นรูปแผ่นพลาสเตอร์ เครื่องมือที่แปดนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลย โดยเครื่องมือนี้นะครับก็จะช่วยทำให้พื้นผิวที่เราไปเลือกเรียบเนียนเป็นสีเดียวกันนั่นเอง นี่นะครับพอเราเข้ามาในในโปรแกรมแล้วเราก็เลือกดูนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลย พอเรากดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้วงกลมนี้เราสามารถไปเลือกคลิกบริเวณที่เป็นจุดด่างดำจุดที่ผิวมันเห็นเป็นข้อบกพร่องหรือเปล่า ไม่จริงๆมันไม่ใช่ข้อบกข้อบกพร่องแต่ว่าในที่นี้เราอยากให้หน้ามันเนียนขึ้นนะครับ แล้วก็คลิกลงไปเลยครับง่ายๆ จะเห็นได้ว่าพอคลิกลงไปแล้วนะครับ หน้าของเราเนี่ยมันเนียนขึ้นแบบเนียนขึ้นมากๆเลย อ่าเสร็จแล้วเราก็เลื่อนดูนะครับว่าเอออยากแต่งตรงไหนเพิ่มไหมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองไปกดกดจิ้มจิ้มดูนะครับเผื่อเอาไปใช้ในวันข้างหน้าได้ใช้ได้แน่ๆขอบคุณครับ